พ่อใหญ่ลงเล่นน้ำ
Oh,
จ้าหาเลยนิก
oh, gefährlich.
นิก schwimmen
Ja,
ไหน
ich habe kein Handtuch dabei. Ich brauche Handtuch.
อ๋อดูฮะ Handtuch.
Ich geh morgen schwimmen.
อ๋อ เอา warm ja <laughs> Warm. Morgen hier besser besser vielleicht Wasser kommt hier. Ja.
Das ist die
Vom Boot, ja.
Ja. Das Wasser. Man muss halt dann nur die Ecke ausfahren zu uns.
Das finde ich, wo
Nicht länger aufhalten, weil dann können wir noch ein Stück miteinander fahren.
Eben drum. Ja.
ฝนตกเมื่อคืนฝนลงเม็ด ลืมเก็บผ้าเช็ดอันจานกับลืมเก็บกางเกงอาบน้ำพ่อใหญ่ สิ้นกะตากเจิงเทิงอยู่พุ้นล่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องค่ะ วิไลก็จะไปล้างแก้ว ล้างถ้วย ล้างชาม ล้างหม้อ ล้างไห <laughs> เพราะว่าอีหยัง เพราะว่าวิไลขี้เกียจไปปั่นจักรยานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิไลก็จะไปล้างถ้วยล้างชาม ล้างที่นี่ก็ได้ แต่ไปล้างที่นู่นดีกว่า น้ำเยอะดี <laughs> แต่ว่าที่จริงล้างอยู่นี่ก็ได้เด้ดอกพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจั่งไปเทน้ำอันนั้นออก เพราะว่าก็ขี้คร้านไปคือกัน เอามาเว้าใกล้ๆ มาเว้าใกล้ๆ มาคุยใกล้ๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้วิไลก็มาถึงที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อยู่เมืองอีหยังบุ เขาเอิ้นเมืองอีหยังบุ เขาเอิ้นชื่อเมืองอีหยังบุพี่น้องค่ะ อยู่เลาะๆ ทะเลลงมาทางภาคใต้ล่ะ อัน เฮ้ย วิไลแคปไว้อยู่หน้าจออยู่ เดี๋ยววิไลสิเขียนให้เบิ่งนะคะ ที่นี่มาฮอดเนาะค่ะ มาฮอดหมู่บ้านนี้เนาะค่ะ เพื่อนพ่อใหญ่กับเมียกับมาฮอดนี่ เพิ่นจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งด้านฝั่งตรงข้าม เรามาจอดที่นี่เนาะค่ะเนาะ เรามาจอดที่ นี่ค่ะ อุ้ย ชื่อของแคมป์นะคะเนาะนี่ชื่อของแคมป์เด้อค่ะเด้อนี่ชื่อของแคมปิ้งค่ะ นี่ค่ะ อ่านบ่ออกหรอกค่ะเป็นภาษาฝรั่งเศส <laughs> นี่ของแคมปิ้งนะคะเนาะ แล้วก็ นี่ก็เป็นแผนที่อุ้ยใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ รถเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ค่ะแผนที่ของแคมปิ้งเนาะค่ะเนาะ กับหัวกับหางถูกทางบ่ล่ะพี่น้องนี่ค่ะ แผนที่ของแคมปิ้งพี่น้องค่ะ อันโซนนี่ที่วิไลทายให้เบิ่งนี่โซนนี่โซนนี่จะเป็นแคมป์เฮียนเป็นหลังเนาะค่ะเนาะก็เป็นห้องละคือกับบังกะโลละพี่น้อง ป่านนี้วิไลกับพ่อใหญ่ก็มาในโซนที่9เนาะเพื่อนพ่อใหญ่เป็นคนจองไว้ท่า เพิ่นจองเพิ่นจ่ายเงินไว้ท่าเรียบร้อยเนาะค่ะว่าอยู่โซนนี้วังฟังนี่แล้วเฮากะ เบอร์เฮาจอดตามเบอร์ที่เพิ่นเขาอันให้จอดเนาะค่ะเนาะ อัน มื้อนี้เพิ่นก็พากันไปปั่นจักรยานเลาะๆๆๆริมหาดแล้ววิไลขี้คร้านไปวิไลว่า อากาศมันบ่มีแดดมีหยังอย่างวิไลก็ขี้คร้านไปเนาะพอดีกับ พอเราไปแล้ววิไลก็ ก่อนเราสิไปวิไลไปอันอาบน้ำสระผมเรียบร้อยตื่นเช้ามาอาบน้ำสระผมเรียบร้อยเพราะว่ามาจอดที่แคมป์มันอาบได้สะใจดีพี่น้องคะ <laughs> มาจอดที่แคมป์มันอาบได้นานเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มันอาบได้สะใจดีวิไลกะไปอาบน้ำเมื่อวานมาหอดวิไลกะอาบมื้อเช้าวิไลกะอาบอัน <laughs> เมียเพื่อนพ่อใหญ่ว่าเขาคืออาบน้ำดูแถว อันคือถ้าเฮามีน้ำแบบว่าอาบสะดวกสบายเฮาก็อาบซุมื้อแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะแล้วที่นี่คือแบบว่า มันจังไดล่ะมันก็บอกบ่ถูก เฮาอยู่บ้านบางเทื่อสองมื้ออาบเทื่อนึงมันก็แม่นแต่ว่าเฮามาข้างนอกนี่ร่างกายเฮามันร้อนมันเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกมันปั่นจักรยานมันย่างท่องย่างเที่ยวเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้ว มันก็จะมีไอ้นี่ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ลืมแกะออก <laughs> อันไปอาบน้ำก็จะมีเขาจะให้ไอ้นี่ ทุกคนถ้ารถ3คันก็มี3อันรถ4คันโอ้รถมี3คนก็ให้3อันรถมี4คนก็ให้ รถมีจะคนก็ให้ตามระบุคนค่ะสำหรับไปอาบน้ำเนาะค่ะเนาะ อาบน้ำบ่แม่นไปฮอดแล้วมันเปิดบางแคมป์เนาะค่ะบางแคมป์เขาบ่ต้องนั่นคือไปฮอดแล้วก็เปิดอาบตามปกติแต่อยู่นี่มันต้องไปสแกน แล้วก็ วันหนึ่งไม่เกิน2ครั้ง <laughs> วันหนึ่งไม่เกินสองครั้ง แล้วที่นี่ อาบไปพี่น้องค่ะอาบไปมันก็ไม่ใช่ว่าน้ำมันจะเปิดตลอดพี่น้อง มันบ่คือตอนที่ไปเที่ยวยุโรปเนาะยุโรปก็คือไปอาบน้ำคุณอยากเปิดก็เปิด คุณอยากปิดก็ปิดคือเขาบ่ต้องอีหยังคือเขาร่วมไว้หมดแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็เขาก็ร่วมไว้แต่ว่า อัน <laughs> มันต้อง มันแบบว่าวิไลเงมสองเทือเทือแรกวิไลสระผมแม่นบ่สระผมมันก็สิขึ้นมาเป็นสีเขียว เปิดน้ำมันสิขึ้นมาเป็นสีเขียวพอโดนพอนั่นไปมันก็สิขึ้นเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินปุ๊บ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 ไป <laughs> มันก็เตือนสีน้ำเงินมันเตือนแล้วก็จักหน้อยนี่มันเตือนเตือนเป็นสีแดงเนาะค่ะแดงมาได้แป๊บหนึ่งน้ำมันก็หยุดวิไลก็เงียมอีกก็คืออาบ เพราะว่าการสระผมวิไลเป็นคนอาบน้ำโดนวิไลพ่อใหญ่เราหูเราติดนิสัยเราหูว่าความติดนิสัยของวิไลนะคะเป็นคนที่อาบน้ำโดนเนาะค่ะ วิไลก็เอาของพ่อใหญ่ไปนำเพราะว่าพ่อใหญ่นั่น มือละเทียอยู่แล้วเนาะพี่น้องค่ะอันแค่ย่ามมื้อแลงพ่อใหญ่เราไปอาบเมื่อวานนี่ มันกันนั่นได้เนาะบัดนี้มื้อนี้วิไลก็เอาของพ่อใหญ่ไปแต่ว่าวิไลบ่ได้ใส่ของพ่อใหญ่วิไลใส่ของเจ้าของสองเทื่อเนาะค่ะแค่ที่นี่อาบได้มื้ออื่นค่ะมื้อแลงอาบบ่ได้แล้ว <laughs> เพราะว่าวิไลใช้ไปสองครั้งแล้วค่ะ พี่น้องค่ะวิไลใช้แบบตูด แล้วก็ ตูดคืออาบน้ำไปโดนสีโดนกับบ่โดนดอกค่ะวิไลสระผมสระผมจนว่า สระแล้วนวดแหมพอนวดเอียงแล้วแล้วแล้วเรียบร้อยอ้าวผมแล้วโตว่าท่านแล้ววิไลก็เลยใส่อันนี้เป็นครั้งที่สองปีไป เรามาจอดแคมป์ที่นี่แคมป์ใหญ่มากพี่น้องค่ะรถหลายรถเต็มเต็ม แล้วสังเกตล็อกนี่เด้อพี่น้องเด้อล็อกนี่ เยอรมันทั้งนั้นเลยค่ะ ล็อกนั่นก็เยอรมันเลี้ยวไปคือเยอรมันหลายทางเท่าที่วิไลเดินเบิงทั่วแคมป์เนาะวิไลเดินเบิงทั่วแคมป์เยอรมันทั้งนั้นเลยค่ะมีแต่รถบ้านของคนเยอรมันทั้งนั้นค่ะเจ้ามาเที่ยว ทะเลเนาะค่ะ ทะเลกันมันก็บ่คือทะเลบ้านเฮาดอกพี่น้องค่ะฮ้อนอันฮ้อนๆแล้วลงอาบมันบ่แม่นฮ้อนๆแล้วลงไปอันอยู่นี่เย็นแล้วลงไปหาทะเลน้ำทะเลหังเย็นค่ะหมู่บ้านพ่อใหญ่ตอนแลงพากันมาฮอดแล้วก็พากันเดินเบิ่งแล้วก็ เมียเพื่อนพ่อใหญ่แล้วไปซื้อของเนาะไปซื้อพวกสลัดไปซื้อพวก หัวหอมไปซื้อแตงกวาเพิ่นมาเฮ็ดสลัดกินกับสปาเกตตีกันยามมื้อแลง กะแพงถ้าไปซื้อนำห้างถูกก็สิตายอยู่นี่แพงแล้วก็วิไลกะเดินไปนำแล้วพ่อใหญ่ก็ลงเล่นน้ำพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เปลี่ยนลงเล่นน้ำ ที่นี่ เรามาอยู่ที่นี่2 คืนเนาะค่ะเนาะเราจะอยู่ที่นี่แค่2 คืน แล้วก็จะไปหาดต่อไปต่อไปไปตามขับรถไปตาม ริมหาดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะจะไปเที่ยวหาดนั้นหาดนี้เพราะว่าหาดนี้น้ำทะเล มองนาหาดน่ะ มันมีแคมป์ก็จริงแต่ว่าหน้าหาดอ่ะหน้าหาดมันไม่น่าลงเล่นน้ำนะคะมันหน้าหาดบ่หลายเพราะว่ามันสิเป็นท่าเรือตรงนั้นหลายก็ท่าเรือคนสิแบบมาจอดรถแล้วก็นั่งเรือไปเที่ยวใส่กับวิไลกับบ่ฮู้วิไลก็บ่ถามพ่อใหญ่เพราะว่าวิไลบ่ได้สนใจตรงนั้นเนาะมื้อนี้เขาเจ้าไปปั่นจักรยานพ่อใหญ่ก็ว่าบ่ไปที่บ่ขี้คร้าน <laughs> คือกับไปปั่นเลาะๆนี่ไปจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวหาดต่อไปก็ต้องไปปั่นอีกคือกันกันเลยว่าเออข่อยสิอยู่นี่ดอกว่าซั่นดอกข่อยสิอยู่เว้ากับพี่กับน้องนี่ดอกเนาะพี่น้องคะปล่อยพ่อใหญ่เราไปกับเพื่อนอีกอย่างนึง พ่อใหญ่เรามีเพื่อนนะคะพ่อใหญ่เรามีเพื่อนแม่นบ่เราก็มีหมู่คุยหมู่หยังกะอยู่กับวิไลก็มีแต่จ่มให้เราจังซี่นะ <laughs> วิไลก็สิล้างถ้วยล้างชามพี่น้องคะการเที่ยวของเราเนาะค่ะเนาะเป็นอย่างจังว่ามาฝรั่งเศสพ่อใหญ่ก็ว่าหมู่เพิ่นมาฝรั่งเศสแล้วก็หมู่เพิ่นก็มาเที่ยวหมู่เพิ่นก็ว่าจะออกรถบ้านเนาะค่ะเนาะ ตะกี้เพิ่นไปไสมาไสหรือว่าตะกี้เพิ่น เพิ่นเอารถบ้านไปเที่ยวน่ะเพิ่นจะเอาคันนี้ค่ะ ถ้าช่วงที่รถคันนี้จอดเนี่ยเพิ่นสิมาเซารถคันนี้ตั้งแต่มีรถคันนี้มาเพิ่นเซารถคันนี้3เทื่อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเซารถพ่อใหญ่คันนี้ล่ะ3เทื่อครั้งแรกว่าเพิ่นเซาออกมาได้บ่ทันโดนเพิ่นก็ไปเที่ยวแล้วเพิ่นก็เลยมาเซา จำได้ว่าเซา3เทื่อแล้วเพิ่นเซารถคันนี้3เทื่อแต่ว่ารถของเพิ่นน่ะมันคันใหญ่กว่าเดี๋ยววิไลใส่เบิ่งนะคะ นั่นล่ะค่ะนั่นรถของเพิ่นมันคันใหญ่กว่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นออกใหม่เนาะค่ะรถของเพิ่นมันคันใหญ่กว่าตอนนี้เพราะว่าเพิ่นเป็นคนสูงพ่อใหญ่ตำรวจล่ะค่ะพี่น้องค่ะเราเป็นคนสูงกว่าพ่อใหญ่เนาะเราสูงกว่าพ่อใหญ่ขายาวส่วงตัวยาวที่นี่นอนคันนี้เราก็นอนเราว่าเรานอนสองคนเรานอนหันหัวไปทางพุ่นเอาหันขายืนออกมาพี่เพราะว่าช่วงอันนี้มันสำหรับพ่อใหญ่กับวิไลมันพอดีเพราะว่าตอนไปสั่งตอนไปออเดอร์รถมาค่ะเนาะก็พากันเบิ่งแล้วก็สำหรับวิไลกับพ่อใหญ่มันพอดีแต่สำหรับผู้อื่นขนาดลูกพ่อใหญ่ก็ยังยาวก็ <laughs> คนเขาเอาไปใส่เขาก็ยังว่า เขานอนยากเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่สำหรับพ่อใหญ่กับวิไล มันก็พอดีเนาะค่ะเพราะว่าลูกพ่อใหญ่ก็สูงก็พ่อใหญ่เนาะเพราะเพื่อนพ่อใหญ่ก็สูงบัดที่นี่เพิ่นออกคันใหม่เพิ่นก็โอเคเนาะค่ะเพิ่นก็บ่ได้มาเซาคันนี้พี่น้องค่ะเพิ่นก็เลยว่าเออมาเที่ยวนำกันเนาะค่ะเนาะเอาละค่ะวิไลสิเฮ็ดเวียกเนาะค่ะพี่น้องค่ะการเที่ยวของเราก็เที่ยวตลอนตลอนตลอนไปเรื่อยๆธรรมดาจังซี่ล่ะค่ะ